สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกคนครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็พอกันแต่เช้าครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาออกกำลังกายครับมานี่ <laughs> เดี๋ยวสิพามาออกกำลังกายครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งอีพอเฮาเพิ่น
ดึงบ่ขึ้นตัวนี้
ขุดมันครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอ้ย อ่าเป็นเป็นมันปีนะครับพี่น้องนี่ เอ้ย เตละหัวเตละเงานี่
อะไรเอา
เอ้ย ได้บ่ประมาณอันเงาละสิบโลนี่
ถึงอยู่
ถึงอยู่ว่าสันครับคุณพ่อเพิ่นว่าครับนี่
ถึงอยู่ครับ
อาดพี่น้องเอ้ย พัน
อย่างซี่
พันแปดหนึ่งเนาะ
ครับแปดหนึ่งแปดหนึ่ง
อ่าพันแปดหนึ่งครับพี่น้อง เอ่อเป็นมันปีครับนี่
เนี่ยตัวน้อยๆ
เอ้ยขนาด เงาแค่นิดเดียวได้ครับนี่ บ่ได้เงาใหญ่ได้นี่
เอาน้อยๆนี่เอามันนี่
เออ อู้ หัวดกตัวครับพี่น้องเอ้ย
หัวดกคัก
พันถ้าพันแปดหนึ่งเนี่ยมันสิ หัวดกครับพี่น้อง โอ้ย
ตัวน้อยๆได้นี่
เอ้ย เอ่อ
สิบสิบกิโลอยู่
ผลงานเพิ่นมายุกร่องกับแม่นอาจารย์ใบเฮาล่ะครับนี่ หรือว่ามันเป็นน้ำข้นยุกร่องกับบ่จักดอก พุ่น ทั้งพุ่นหัวไปทาแล้วครับ เพิ่นออกกำลังอยู่มื้อนี้ปื้ย นี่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 ซุ่มเงาใหญ่ๆนี่คือสิคักแฮงเนาะ นี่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  มื้อนี้ใส่แมคโครได้ครับมางัดเอานี่
สวัสดีครับผม
นั่น
วันนี้ไปยังไงมาหาออกกำลังกายแต่เช้าครับนี่
มากแต่พระได้แจ้งพุ่น
มีทั้งฮีเตอร์ครับมีทั้งแมคโคร
โอ้ยเบิ่งทีล่ะนี่คือเป็นอุปกรณ์ครับ
ครับนี่ฮีเตอร์ครับ
คร่าวๆก็อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ละใส่สองอย่างนี่
ครับ
สามทางบักจก
เนื่องจากว่าน้องอ้อเพิ่นเอารถกลับบ้านครับผม
ไปแล้ว
ไปแล้วขั้นใดก็บ่ถือใจครับขุดมัน
ไปหอดอันอำเภอปราสาทละไปนี่
แมน
อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ
เลยต้อง งัดเอาก่อนครับผม
โอ้ย
ตรงนี้ก็มันราคาดีเนาะครับเนาะ
ว่าผู้ใดได้มันโซนี่ก็ว่าไม่ได้ทองคำแล้วครับนี่
ครับผมถอนเงินครับถอนเงิน
อ่าสองบาทเท่ากับอยู่อำเภอวังหินเฮานี่
ว่าเห็นตอนนี้อยู่สองบาทห้าสิบครับ
สองบาทห้าสิบครับพี่น้องเป็น
สองพันห้าครับผม
เป็นมันปีครับ
ครับ
บ่ได้ บ่ได้อันลำไรคือแนวอื่นหรอกครับนี่ใส่รถไปขายเลยนี่
ครับ
บ่ได้ล้างบ่ได้ถูยากครับมันนี่
มัน ครับมันดีอย่างหนึ่งครับผม มีหลายคนได้กับเบิดเอาไปขายไปได้กับเบิดบ่พ่อครับผม
เอ อ
แป้นปลาล้านมาปะหยัง
อ่าแปลงนี่นี่ มาเหมาเพิ่นเนาะ
อ่ามันตัวนี้เป็นมันเหมาครับผม เฮ็ดเฮ็ดหล่องเอง
เป็น ครับ
เมื่อวานปุ๋ยเพิ่นเอง
เสียบก็เสียบเองอีก
เสียบก็เสียบให้เพิ่นเป็นบางครั้งบางคราวนอกจากก็มีแต่รุ่นสองคนร้อยปีเนาะ
เอ้ย
เสียบมีแต่ผู้สาวเขียวหมากแดงๆ
วาย อ่าโอ้เออแม่นแม่นแม่นตอนเพิ่นมาเสียน่ะเพิ่นจ้างคนเนาะ
แม่น
เพิ่นเพิ่นจ้างคน
พ่อใหญ่นายกับเหมาวานปุ๋ยให้เพิ่น แล้วก็ยกล่องให้เพิ่น แล้วก็ซาฝุ่นให้เพิ่น
อื
ก็ก็สิกล้าเหมา
อ
นี่ครับทั้งเงาหัวมันครับดู ครึ่งคน
ปาด
ทั้งเงาหัวมันครึ่งคน
ยาวอยู่ประมาณเกียบเมตรครับพี่น้องเอ้ย
เออ
อะไรที่หายลบหันอ่ะ
นี่ละเจ้านี่
พอดีงามเลย
เอ้ย
นี่ครับ
เมืองครับน้องคุณ
อู้ ปาด
เคนทบีบอก
ปาด ไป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  อุ้ยโจมกระบอกขึ้นว่าสันครับ
รถไม่โคตรจนได้ข้างแล้วนี่
โอ้ยรถอันรถแมคโครข้างอ้อยๆล่ะครับพี่น้องเอ้ย ปาด พันแปดหนึ่งครับพี่น้องเอ้ยเอาจนสุดแห้งครับบ่ขึ้นครับพี่น้อง พูดนะ
เออ
ปาด
มันขาดพ่อมันยังความกระเต็มเอเรียกล่ะอยู่
อือ
เอ้ยแต่หัว
โอ้เป็น
กลางร่องซื่อๆได้เนี่ย
เป็นหวีเป็นหวีขึ้นเลยว่ะนี่เนาะ
แม่นครับ
อ่า
หนึ่งกองมันพรออกแล้วล่ะ
นี่แหละครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องหัวมันเป็นมันปีครับพี่น้องพันแปดหนึ่งครับนี่ โอ้
อืมหลักลกออกแล้วมีแต่
ปาด โอ้ยสองกองนี่ก็สิเครื่องรถได้เด้ครับพี่น้องเอ้ยนี่ เอ้ย หัวมัน โพดแล้วครับโพดแล้วโพดแล้ว อยู่นี่ก็ประมาณสี่สี่ไร่กว่าครับนี่ สี่ไร่กว่าก็ บ่ค่อยมีหม่องเสียไปเลยนะ ก็ก็สิมีแน่แต่มุมนี่ละเสียแน่ก็ดีเนาะ
ก็ได้หาหกตั้งครับเลนไล่นี่เพราะนั่นแล้ว
เสียทั้งดากหน่อยเดียวนะครับ บ่หลาย
เพราะว่า ฟังทางนู้นนี่มันก็งามมันงามเบิดอยู่มันสิมาเสียหม่องฟังทางน้ำมันนั่นนี่ เออ เอาบักเก่าใหญ่ๆเบิ่งดูนี่นี่นี่โซ่โซ่โซ่เบิ่งดูนี่โอ้ย
ต้องเอานี่เลยเนาะ
อู้ยนี่ล่ะมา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 จัดเลยจัดเลยจัดเลย
ต้องดึงเทละคูได้ครับเทละอันดึงว่าได้หัวมันต่ำกัน
โอ้ย
เรื่องเนี้ย
เออ หงายท้องปางงางคือเลยครับพี่น้องเอ้ย
นี่แต่พญานายเป็นคนงานไปนะครับมันใส่กำลังแห้ง
ปาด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 พี่น้อง
เออ
คนบ่แห้งอีหลีงานบ่ขึ้นครับดินแบบนี้
อือแต่ว่าต้องมีเทคนิคนำเด้ครับ ถ้าบ่มีเทคนิคนี่เอวเข็ดเลยเด้นี่ อย่าว่าดินี่ เอวเข็ดเลยดินี่
ตรงมึงที่ทางมันให้ออกได้ครับว่างัดแบบไหนจังสิบ่แห้งมันจะสิบ่เมื่อย
มันจังสิปวดขึ้นเลยว่าที่
แม่น
ถ้างานบ่ถึงจังหวะนี่ ถ้าบ่เอวเข็ดก็ลำมันหลุดเลยดินี่
แม่นแม่นรูดแล้วก็พุ่งจะร้องเสียหลักล่ะครับ พุ่งไปเสียบลำมันอีกลำหนึ่งพุ่นน่ะ
อู้ เอ้ยพี่น้องเอ้ย มันแม่นหัวมันคือขอนไม้ครับนี่ ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งบ่คักก็ว่าว่าเป็นหมอนรถไฟนะครับนี่ เนาะ มันใหญ่โพดนะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะ บรรลุหรอกครับสิบโลกว่าๆนี่หัว
เงาเดี๋ยวเงาเงานี่มันได้บ่ประมาณสิบโล
ประมาณสิบสามสิบสี่โลแล้วครับอันนี้
ประมาณสิบสาม สิบสี่โลครับเงาเดียวนี่ครับพี่น้องเอ้ย บ่ให้ไม่ตีเฮาอัน ดากแอนได้จังไดครับนี่
ดากดากลากครับว่าดากลาก
ขนาดเงาเดียวยังสิบสาม สิบสี่โลครับพี่น้องเอ้ย คันเบิดกองนี่สิบ่ดากแอนเลยบ่ไม่ตีเฮา เอ้ย
พูด
นี่ครับ ขอแนะนำเลยครับผู้ใด มัก
งาม
มักเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่ครับนี่
ครับ
ลองเบิ่งเลยครับพี่น้อง มันสำปะหลังเฮานี่ล่ะ โอ
หนึ่งไร่ก็เป็นไทย้ได้
ย ก็ถือว่าเป็นรายได้อีกทางหนึ่งเลยเนาะ
แม่น
ถือว่าโอเคนะครับนี่
หนึ่งไร่ก็เป็นไทยได้นะครับพี่น้องพระ
อือ
สุดยอดเลย
ขอบอกไว้ก่อนเลยถ้าไผมีสวนมันช่วงนี้ว่าเป็นได้ทองคำนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นราคาครับพี่น้อง แล้วช่วงนี้มันสิเข้าหน้าฝนน้ำแนวคนมันก็บ่ค่อยมีมันไปขายนำ
แม่นครับแม่น
มันส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาสิพู้นแล้วถอนแต่ช่วงหลังปีใหม่มาแล้วเนาะ
แม่น
บาดนี้ช่วงนี้เขาเจ้าก็ถอนเบิดได้เด้นี่ เพราะว่ามันสิ ห่วยส่ำหน้าฝนได้นี่เนาะ
แม่น
มันคนวานเขาวานน้ำบ่ได้เด้นี่ ปื้ย
รถยกข้างหน้ามันแม่นห้างแล้ววะนั่น
ทั้งพุ่นเอาจนหลังคดหลังงอครับพี่น้องเอ้ยอีพ่อเฮามานี่
รถยกข้างนั้นเกือบห้างแล้วครับ
ปาด
โอ้ยแขนบ่ซ่าขาบ่เกินครับรถยกก็ได้
เอ้ย
โอ้
อู้ย
ขนาดแมคโครก็นี่
โอ้
<laughs> ดูที่ปีนอยู่
โอ้เหลือเสือแห้งว่ะครับพี่น้องเอ้ย หัวมันยังสิกระดอกกระเดียเถอะวะ เบิ่งทีล่ะ อู้ยหนักแห้งหนักแห้งหนักแห้งครับพี่น้องเอ้ย ห่วยคันมันก็สิได้เต็มรถคือว่าแล้วสามสี่แถวขนาดนี้เนาะ สามสี่แถวนี่ก็เต็มรถแล้วครับพี่น้องเอ้ย มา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 เบิ่งวิธีการงัดของพญานาคครับนี่
นี่ละ เราจะโยกไว้อย่างนี้บวยพูดไทยด้วย
โบย
เราจะงัดไว้
กิน กินกินข้าวเหนียวกับตำบักหุ่งบ่อไทยอย่างดีครับพี่น้องเอ้ย เออ
โอ้ยตกแข็งแรงเถื่อด้วยครับ
นี่แหละเฮาเฮาเฮางัดพ่อโยโย่ไว้บัดนี้ก็ให้ คุณพ่อเพิ่นมาดึงเอาทีหลังครับนี่
แมน เอาปลาปลามึงสีลองบ่จะเงาเนี่ย
โอ้ยบ่บ่บ่ครับ อย่าแอวเขตครับพี่น้องเอ้ย มันมันใหญ่โพดครับ
โอ้ยเนี่ยมึงเด้อ
อืม
แผ่นดินสะเทือนเลยเนี่ย มันสิเจ็บบายเลยนะครับแบบนี้ แล้วเขาก็ใส่มือซอย
อู้ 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 อู้พี่น้องเอ้ยปาดว่าเป็นบังไฟแสนบังไฟล้านครับพี่น้องเอ้ย
มึงจะดิ้นมัน
อู้ยอู้
ปะทุขึ้นนะ
ปาดพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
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 สิบ่เศร้าโลดบ่ครับพี่น้องเอ้ยนี่
โอ้ย
หันใจอยู่แปดเทื่อยังบ่ทันขึ้นอยู่ครับพี่น้อง โอ้ อู้ เป็นมันปีครับนี่
แต่ว่าให้ที่พ่อใหญ่นายปลูกมาต่างๆนี่ก็สิ คันขวบปีมามันเป็นราคาเป็นบ่ครับปีหน้าโอ้
ปีหน้าก็สิไข่แน่อยู่ครับเพราะว่า โอ้เฮ็ดให้มันไว้หลายแปลงอยู่เด้อ
แม่นครับ
ได้เซาที่เซาหยังเพิ่นไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย เออ มันแหละบ่คือเอารถขุดเอาเนาะ
แม่น
คันรถขุดมันก็โอ้ยของพ่อแม่แล้วครับพี่น้องเอ้ย
แต่คโลคูดหลายก็เก็บบ่ทัน
อ่า แต่ว่าเราก็ต้องมีคนงานจากหาหกคนเนาะ
แต่ว่าปีหน้านี่รถฟอร์ดนี่อาจจะใส่เครื่องขุดครับผม ติดอัน
ก็
ไว้แม่ไอ้ฝากถึงแฟนคลับเด้อแฟนมีแนวอันขุดมัน ของรถไถฟอร์ดห่างๆก็ได้ครับเสียมาแต่งเอาใหม่
ต้องการ
ที่บ่ใส่แล้วนั่น
ต้องการขายแม่นบ่
แม่นต้องการขายอันละสี่สาห้าพันนะ
เดี๋ยวพ่อใหญ่นายไปซื้อเลย
อันห่างๆดอกยาวอันใหม่เด้อ
ผู้ใดมีก็คอมเมนต์มาในเด้อครับเด้อ
ครับ
เดี๋ยวสิไปซื้ออันเดี๋ยวสิไปเอาเองหรอกครับพี่น้อง
ครับ
อยู่ในสามสี่ห้าจังหวัดนี่สิไปเอาเลยล่ะ คันบอกมื้อแรกนี่ก็ไปมื้ออื่นเลยครับนี่
โอ้ยบอกมาเลี้ยงเดือนหน้าครับผม <laughs> ผ่านมันมาแต่แล้ว
บ่ ก็เรียกว่าคันบอกมื้อแรกนี่ไป คันบอกมื้อแรกนี่ไปมื้ออื่นเลยนี่นี่ โอ
ผู้ที่บ่ต้องการใส่แล้วครับก็ไอแบบคุณมันฟอร์ดนั่น
้
เขาชั่วมือเขาใส่ของรุ่นใหม่เนาะ
ไป พี่น้องเลย อู้ย ไป อู้ หวนอีดีวะครับพี่น้องเอ้ย
อู้
เงามันแต่ละเงานี่ ปานงัดขอนใหม่เอาดอกครับพี่น้องเอ้ย
แต่บ่งัดจังซี่เดี๋ยวผู้เฒ่าเพิ่นสิงัดเอาบ่ได้ครับผม
ใหญ่หลายบางทีล่ะ เอ อ แผนกเก็บก็สิเก็บอย่างเดียวครับพี่น้องแผนกงัดก็สิงัดออกก่อนครับนี่
ครับ
โอ้แต่ว่าเพิ่นได้ปลูกเพิ่นปลูกที่เฮเนาะแต่ว่าที่
แต่ว่าหัวมันจะก็คืองามแท้
แต่ว่าที่ก็สร้างเนาะแต่ว่าหัวมันงามแฮงเนาะ
ครับผมแบบฮักปากกาเซียนเลยนี่
เออ
นี่มึง เงือดไหลครับเป็นยังไงก็ยังว่าแว่เฮ็ดได้งามดอกแล้วคักคือกัน
โอ้แต่ว่าก่อน ก่อนเพิ่นสิ <coughs> มาไถนี่เพิ่นได้หว่าน ปุ๋ยขี้ควายนำนี่เนาะ
ครับขี้งัว
ขี้งัวนำครับนี่ทั่วทั่วเลยเด้อครับนี่เพิ่นได้หว่านไว้เลยครับนี่ก็แม่นอาจารย์ใบเฮาที่เพิ่นมาสะให้ครับ
ครับ แม่นครับ
เอารถไถฟอร์ดเฮาที่เพิ่นมาดันสะออกเลยเดินี่
อัน บ่แม่นว่าอัน ทำท่าเฮ็ดเมื่อยนะครับมันมันคักแห้งนะครับแต่ละเหงาเนี่ย
อู
เพราะยังไง้ก็ก็ใส่แห้งหลายกันนี่ล่ะนี่
ย
มัน
อู
บ่ได้โก้งเด้อครับเด้อมึงแต่กล้องมันพุ่นน่ะ
้ กองมันนี่
พุ่นบ่าวเมืองศรีไทยกันเป็นครับมึงเนี่ย
ผมว่าประมาณสี่กองนะครับนี่เต็มรถแท้แน่นอนครับนี่
ครับ
รถไม่ตีนี่
ไผมีกี่งัวเด้อครับเด้ออย่าอย่าขายถิ่มเอามาซาใส่ ในพื้นที่หนึ่งไร่นี่ ใส่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบรถกระทาง
ก็ตอน ตอนเพิ่นสิไถกับเพิ่นก็มาสะใส่เพิ่นเอาเพิ่นเพิ่นเอามาเป็นกองกองกองไว้ครับนี่
แมน แมนพวกเอารถไถฟอร์ดผมนี่แหละ
สะเลย
ครับผม พ่อใหญ่ใบไล่ตีใส่ให้ครับ
ทั่วเลยเด้นี่
ครับแล้วสิพ่อก็ว่าเป็นหยังแต่ว่ามันสิบตันต่อไร่สิบห้าตันต่อไร่นี่แหละครับ
อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
ผมฉีด
บริเวณที่ว่าเฮาขุดมานี่ได้ประมาณถึงไร่ยังนี่
ย่างย่างย่าง
ยังบ่ทันฮอดครับพี่น้อง
ครับนี่เจ็ดประมาณเจ็ดแปดตันแล้วนี่
แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วก็ สิได้อยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดตันครับนี่
ครับผมไร่หนึ่งมันน่าจะตกอยู่พุ่น
ประมาณอีกห้าแถวได้บ่
ประมาณห้าแถว
ประมาณประมาณห้าแถวก็ ตีไปทิมๆไปประมาณสิบตันไป
อยู่ประมาณนั้น
เอาความพอดีพองามนะนี่
เพราะว่ามึงพี่น้องเลย มันมันมัน
ประมาณ
อ่าความอุดมสมบูรณ์ของต้นมันมึง
ประมาณ
อยากให้แฟนครับเฮาได้ปลูกได้ใส่ แบบว่ามัน ผู้ใดก็เลี้ยงงัวเนาะคู่มือเนาะ
แม่นครับผู้ใดก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ลดต้นทุนได้นะครับบ่ต้องไปเน้นปุ๋ยเคมีเลยนี่ อย่ามึงเตียงเอามัน
อือ
ลำมัน สมบูรณ์แห้งครับนี่
มันได้ขวบปีพอดีเด้ครับนี่
ขวบพอดีเลยครับผม ห้านไอ้มันให้ผมนั่นถอนก่อนเพิ่นเด้เพราะว่า
อ่าของของเจ้าถอนบางหันมันแค่แปดเดือนเนาะ
แปดเดือนตอนนั้นก็มันมันอยู่ยวดราคาพวกก็สิเอาเงินไปบุกเบิกให้ในเมืองนั่นนะครับ
ก็ถือว่า ราคาก็พอได้ครับ
ครับ ก็เลยว่าโอ้ มาพบมาค้นพบตัวนี้คักคักว่าของเจ้าของก็เลยบอกว่า
เจ๊งแห้งตัวนี้เจ๊งแห้ง
หนึ่งไร่ก็เป็นไทยได้
อ
แมืนเลยครับตัวนี้
ม
บ่แต่ปลูกมันดอกครับหนึ่งไร่เพิ่นเฮ็ดได้หลายอย่างเนาะจักไก่ไข่จักหยังก็หลายเนาะ หูจักเฮ็ดหูจักสร้าง
อือ
บ่จำเป็นต้องเฮ็ดพื้นที่หลายๆ เฮ็ดหลายๆก็ได้น้อยก็มี
อือ เอ้ย
โอ้ย หัวเมียอึหัวมัน
อู้หัวมันโพดแห้งว่ะ
อู้ บอกแล้วก็เมื่อยเมื่อยแล้วก็เว้าเว้าแล้วก็เศร้าเมื่อยบัดนี้
โหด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  <laughs>
แล้วก็เอาต่อ
อือ
จากไงแฟนคลับมาได้เห็นหน้านี่
อู้หัวใหญ่แห้งเนาะ
แต่ว่า พอยังไหนงัดมันจักแมนหมูหรือจังได
บ่ได้หมู่นะครับนี่
จอดรถไม่คู่ไว้ก่อน แล้วมันหล่มทับหัวจะว่างโน่อีกละ มือเสือครับนี่โอ้ขนาดพญานายคนแข็งแรงนะครับนี่โอ้ย
เปอ
เห็นไหมครับโอ้ย้
โอ ย
อู้ตาย
หัวมันสั่นอยู่แต่ว่าหัวมันใหญ่แห้งเนาะ
โอ้ แมน
ถ้าพันแปดหนึ่งก็สิอยู่ประมาณนี้ครับนี่
โอ้ย
อือ
อันแบบนี้ปะครับเด็กหน่อยผูกอูนอนได้คนใหญ่กับผูกอูนอนได้เนาะครับในเฮ็ดได้ที่เพิ่นใหญ่น่าจะขึ้นกินมื้อนี้
อื อ
แสงหัวรอแล้วครับนี่ ไม่เห็นตัว มึงนะ
อ่ะใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเด้อ หรือว่าใครได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับนี่ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ครับขอลาไปก่อนครับนี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ อึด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  โอ้ย